ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ อืม นะครับ เป็นไงครับพี่น้องค่ำคืนที่ผ่านมาครับ ไปแสดงในป่าครับเพชรลำเพลิน ผลการตอบรับวู้ยครับพี่น้อง เหลือเชื่อครับในป่าในดงโอ้คนเต็มป่าอาญะนะครับ พี่น้อง คนเจ้ามามาแตะไสนะครับมืดฟ้ามัวดินนะครับ ผมไปเบิ่งโอ้โหป้าพี่น้องครับเพชรลำเพลินดีวันดีวันดีขึ้นครับนะครับกำลังใจนะครับพี่น้องแต่ว่าคนหลายครับนะครับเมื่อคืนนี้คนหลายขนาดอยู่ในป่าจนว่าป่าลาบไปหมดนะครับนะครับป่าลาบไปหมดเลยนะครับก็ขอบคุณนะครับพี่น้องชาวปทุมราชวงศานะครับนะครับเมื่อคืนก็ทำทำการแสดงอยู่บ้านวินัยดีนะครับอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นครั้งแรกที่เพชรลำเพลินไปทำการแสดงนะครับนะครับ ผลการตอบรับพี่น้องมาอาญะเต็มป่าครับนะครับ เต็มป่าเลยป่ากว้างๆนะครับนะครับ แต่การตั้งพื้นที่มีจำกัดนะครับสิหลายจั่งใดนะครับ พี่น้องไปเบิ่งคลิปไปเบิ่งภาพบางส่วนก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณภาพเหล่านี้จากปูเป้นะครับ อีสานนะครับ เพลินอีสานนะครับทีมไร่นะครับแล้วก็เอ่อพ่อของพ่อวิทูลสายจวดนั้นนะครับ ภาพถ่ายสดๆที่ถ่ายมาให้นะครับ ขออนุญาตนำมาใส่ประกอบนำคลิปนี้ด้วยครับเด้อนะครับเอาพี่น้องหลายบ่หลายพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องโจโจ้พาเพลินนำเด้อครับเด้อนะครับ ฝากไว้เป็นลูกเป็นหว่านเป็นหวานในสวนนะครับ สักช่องหนึ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะครับ ขอบคุณทุก Subscribe ทุกการติดตามนะครับ เอาพี่น้องนะครับฮักกันไว้เด้อนะครับ มาไปดูคลิปกันเลย
เอาไปต่อกับสาวน้องให้เด้อผลงานเพลงจากฟังสายฮะเดือนเมษาลวงเขาคิดหอดผู้เบาเด้สาวน้องให้ครั้งหนึ่งไอ้เคยได้ไป เกี่ยวสาวผู้ไทยว่างามเอาเหลือคำเว้าของไอ้สังวานยองยอเสกสรรน้องจนลงเสือ อยู่ไกลใจคิดทุกเมื่อ มีหลายเถื่อฝันละเมอถึงสาย เสี ผู้ไทยอินอ้อยอายลืมจอยบ่มาเยี่ยมเยือนว่าอยากเป็นเคยสู่สู่เฮือนอายก็เบื่อนแกงลงลืมลาย ยามปลูกโมปลูกแตงเขายามแรงห่วงสาวผู้ไทย ยังบ่ลืมคำอายสั่งไว้ฟ้าดีปีใหม่ให้คำมันสัญญา น้องยังคงคอยท่าเดือนหกมาฝนฟ้าลินลา คอยไอมาห่วมสางผู้เคียงนางขาดให้ไทยนา อายบอกเคยจริงจ้า สาวน้องให้เจอคำอายว่า แม่นผู้เลอสิมาหมายน้องลาน้องบอกเขาว่าสิคอยอายผู้เดียว บุญสงกรานต์ปีนี้หากโชคดีให้อายมาลินโห หากสายแน่แนวโน้มคงได้ห่มผ้าลายพื้นแดวแม้นมีสู้อื่นหมื่นแสนไม้เป็นแฟนน้องก็มีเคยเลวน้องยังคอยอายคืนมาแก้วอายาสู่เบลสาวบ้านน้องให้ เอาลุกขึ้นฟ้อนน้ำกันนะพี่น้องนะ น้องยังคงคอยท่าเดือนหกมาฝนฟ้าลินลา คอยไอมาห่วมสร้างผู้เคียงนางขาดให้ไทยนา อายบอกเคยจริงจ้าสาวน้องให้เจอคำอายว่า แม่นผู้เลอสิมาหมายน้องลา น้องบอกเขาว่าสิคอยอายผู้เดียวบุญสงกรานต์ปีนี้ หากโชคดีให้อายมาลินหอ หากสายแน่แนวโน้มคงได้ห่มผ้าลายพื้นแดวแม้นมีสู้อื่นหมื่นแสนไม้เป็นแฟนน้องก็มีเคยเลวน้องยังคอยอายคืนมาแก้วอายาสู่เบลสาวบ้านน้องให้ กฐินขึ้นถิ่นเด้อพี่น้องเด้อ กินกะทิ ขอบใจเด้อขอบคุณหลายๆนะคะเด้อ
ขอบคุณมิตรภาพดีๆขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับน้องต้อมและพี่น้องเด้อ